มันจำเป็นนะครับผมต้องรักษาเกียรติภูมินะครับของค่ายไหทองคำผมบอกว่าจะไม่เลยไม่อยากรังแกผู้หญิงนะเพศแม่ แต่มันเกินไป มันเราจ่ายค่าเสียหายเราตั้ง2 ล้านในข้อตกลงมันมีไงมันมีแล้วไปแถอีกเนี่ยต้องการอะไรอ่ะ อ๋อ ได้2 ล้านหนูไม่โอเค กับเรื่องที่เกิดขึ้นเอ้าแล้วตอนนั้นทำไมเซ็นรับเงิน2 ล้านใช้หมดบอกไม่โอเคกูจะบ้าตายมันอะไรเนี่ยมนุษย์ มันเจ็บปวดนะผมต้อง เอาให้อยู่ครับดอกนี้ผมต้องเอาให้อยู่ครับคือมันไม่ใช่แล้วมันเป็นเรื่องของเกียรติภูมิชื่อเสียงฟ้อง100 ล้าน
หลังจากที่นายห้างประจักษ์ชัยแห่งค่ายไหทองคำตัดสินใจฟ้องร้องโมอดีตแฟนสาวของบอสแดนเซอร์ชายที่กำลังเป็นประเด็นกับลำไยไหทองคำเป็นจำนวนเงิน 20 ล้านบาท แต่งานนี้ดูเหมือนว่าจะไม่จบง่ายๆ หลังโมไปออกรายการโหนกระแสทำให้นายห้างประจักษ์ชัยเดือดหนักโพสต์ทันทีข้อความว่าไม่อย่างเดียวอะไรก็ไม่ค่ะไม่ค่ะหนูไม่เคยเรียกร้องมีแต่ฝ่ายโน้นเขาเสนอมาฉะนั้นฟ้องเพิ่มอีกค่าหมั่นไส้เป็น100 ล้านบาทพร้อมกับออกมาไลฟ์สดบอกว่าเหลืออดจำเป็นต้องรักษาเกียรติภูมิของค่ายไหทองคำตอนแรกสงสารและใจเย็นมากเลยจุดที่ต้องทำอะไรแบบนี้แล้วแต่ตอนนี้ลามปามและคึกคะนองไปเยอะไม่ใช่เรื่องเล่นเจ็บปวดมากต้องเอาให้อยู่ฟ้องแน่นอนเตรียมเงินในบัญชีให้พร้อมถ้าไม่มีจ่ายติดคุกแน่นอน 7-8 ปีมานี้เป็นพ่อพระมาเยอะใครขออะไรให้หมดแต่อย่างงัดกับประจักษ์ชัยดีกว่าจวนตัวแล้วหนูไม่รู้ไม่ได้พูดหรอตอนแรกทำไมปากดีปอบไหนขยี้ชีวิตนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเจ๋งกว่านี้ก็เจอมาแล้วทำค่ายเสียหายไม่ใช่เรื่องสนุกปากไม่ได้อยากทำลายผู้หญิงเลยแต่แบบนี้มันเกินไปไปออกรายการต้องการอะไรหิวแสงอยากเรียกเพิ่มหรอแล้วใครที่เห็นคอมเมนต์หมิ่นประมาทค่ายไหทองคำแคปแล้วส่งให้ผมผมจะให้คนละ 50,000 บาทจะฟ้องเอาเงินมาใช้เล่นๆสักหน่อยจะเดือดขนาดไหนไปดูคลิปกันเลยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะครับมันเหลืออดบอกเสียค่าตกใจค่าตกใจของเลยเกิดขึ้น ค่า อะไรนะค่าเสียใจมันมีค่าเสียใจปะเนี่ยคอยสิมีค่าตกใจมาเดียวหันมาหมู่บ้านมาเมื่อนี้คอยสิมีค่ามันใส่ได้ปะเนี่ย ที่เอาเป็นว่า สื่อสารกันไปแบบนี้เลยเอาเป็นว่าบอกได้เลยว่า มันจำเป็นนะครับผมต้องรักษาเกียรติภูมินะครับของค่ายไหทองคำผมตอนแรกผมสงสารนะผมใจเย็นมากซื้อทองซื้อได้เงินไปก็เอาไปซื้อทองซื้ออะไรให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้พ่อให้แม่ดีใจวันนี้แล้วผมต้องมาฟ้อง ผู้หญิงคนหนึ่งตาดำๆซึ่งผมก็มีความเมตตาสูงอยู่แล้ว ผมเลยจุดที่จะต้องมาฟ้องเอาเงินกับคนแล้วนะแค่ตอนนี้ผมไปหากินหาอยากอยู่แถวบ้านนอกผมก็ ใส่จนมือตายผมกับพ่อกินพ่ออยู่นะทำจะกินเล็กๆหน่อยๆจนจ้อยหมดเนี่ยนะกินหน่อยก็อิ่มนอนหน่อยก็อิ่มเพราะว่าอิ่มทิพย์อิ่มในความสำเร็จอิ่มในความภูมิใจสิ่งที่ได้ทำมา ก็แต่ทีนี้ มันลามปามไงพอลามปามไปเยอะคึกขนองมาก บอกไม่จบยังแถอีกแทนที่ลำไยจะเป็นคนแถนะลำไยเป็นคนผิด ลำไยแต่กลับเงียบแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายชดใช้เยียวยาชดเชยชดใช้ชดเชย ค่าเสียหายนะครับ จ่ายตามที่เรียกร้องมาเราไม่ได้เสนอ แต่เรียกร้องมาเราอยู่ๆเราจะเสนอได้ไง เราไม่รู้ใครว่าเป็นตัวตนใครอยู่ๆคุณแสดงตัวตนออกมาว่าเป็นคุณคนนี้คนนี้คุณเป็นเจ้าของอันนี้อันนี้ คุณเสียหายคุณมีค่าเสียใจ แล้วก็เยียวยา ชดเชย ชดใช้นะครับผมไม่ได้แถแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับไม่ได้แถแต่นี่ตอนนี้ไปเนี่ยไปแถเรื่องอะไรเนี่ยไปแถเรื่องอะไรไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องอะไร ชื่อเสียงเสียหายขนาดอะไรยังไงประเมินค่าไม่ได้หรืออะไรยังไงฮะ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเนี่ยปะเนี่ย มันเจ็บปวดนะผมต้อง เอาให้อยู่ครับดอกนี้ผมต้องเอาให้อยู่ครับคือมันไม่ใช่แล้วมันเป็นเรื่องของเกียรติภูมิชื่อเสียงฟ้อง100 ล้าน ตอนแรกว่าจะฟ้องให้20ตามสัญญาที่ตกลงกันแล้วไม่ทำตามข้อสัญญายินยอมที่จะชดใช้ให้20 ล้านโดยไม่ต้องนำสืบด้วยทนายเดชาบอกไม่ต้องนำสืบเลยเพราะคุณผิดข้อตกลง หลังจากนั้นเป็นไง ทีนี้มันมีคดีหมิ่นประมาทจำคุก2 ปี ปรับ 200,000 บาทนะครับระหว่างโทษ แล้วก็ฟ้องแพ่งได้แพ่งนี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการประเมินความเสียหายของค่ายของช่องของรายได้ที่กระทบจากรายได้จากช่องรายได้ที่สูญเสียไปความเชื่อถือจากแบรนด์สินค้าจากลูกค้าที่จ้างงานจาก ศิลปินที่อยู่ในค่ายที่จะกระทำความโด่งดังชื่อเสียงต่อไปในอนาคตได้รับผลกระทบ สายได้ครับเรื่องเขาอโศก มันก็เลยต้องรักษา ชื่อเสียงเกียรติภูมิได้น้อยได้มากไม่เป็นไรถ้ามีสมบัติมากนะครับให้รีบขายออกไปก่อนให้ผ่อนถ่ายเลยแต่ฟ้องนะฟ้องแน่ถ้ามีสมบัติชดใช้ติดคุกครับ ติดคุกครับ ติดคุกเอาอย่างนั้นเลย ติดวันเดียวก็ยังจ่อยเลยบางคนอ่ะติดคุกเนี่ยมันแค่ติดมือเดียวนอนกับหลับเด้ ตัวออกมาเนี่ยโกกเลยเด้ เตรียมเงินในบัญชีด้วยครับใครที่ แหลมมาใครที่ แหลมมาแล้วจะเหลาให้บอกแล้วพี่กรรชัยว่า ไม่เคยเห็นพี่ประจักษ์ชัยปี๊ด เป็นพ่อพระมานานแล้ว 7-8 ปีเนี่ยใครขออะไรขอความร่วมมืออะไรให้หมด ไปที่ไหนช่วยหมด ใครอะไรขอมาให้หมด ใจถึงพึ่งได้ ใจเย็นแต่ถ้าลบเหลี่ยมผมนะ ถ้าลบเหลี่ยมผมนะถ้าลบหลู่ผมนะผมไม่เคยไปละลานใครนะแต่ถ้า เจอกับใครไม่เจอนะประจักษ์ชัยเนี่ยเจอหลายเคสแล้วรอดทุกแผลนะจะบอกให้ สายไหต้องรอดนะจะบอกให้ รอดมา งัดกับประจักษ์ชัยนะครับ อย่าดีกว่าอย่างงัดดีกว่าอย่างงัดดีกว่าอย่ามีเรื่องดีกว่าขอบอกนะ อินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอล หลายๆคนในห้างบางคนงัดมาแล้ว ตกท้องร่องมาแล้วนะจะติดคุกว่าเตรียมตัวจะติดคุกก็มีนะตอนนี้ท่านั้นอย่างงัดนะเขาบอกนะอย่างงัด ถ้างัดแล้วมันบาดเจ็บ นะ โอเคจะไม่รู้ไม่รู้หนูไม่รู้ถึงจวนตัวแล้วหนูไม่รู้จวนตัวแล้วหนูไม่รู้เหรอ จวนตัวแล้วหนูไม่ได้ทำเหรอหนูไม่ได้พูดเหรอจวนตัวแล้วหนูไม่รู้ จวนตัวแล้ว บอกแล้ว ถ้าถึงจวนตัวแล้วหนูไม่รู้หนูไม่ได้ทำอะไรตอนแรกทำไมปากดีนักเพจอวตารต่างๆเพจอีปอบอีเวนไหน ทำไมปากดีนักมีคนอูบอุ้มเหรอมีคนให้ท้ายเหรอ มีคนให้ท้ายเหรอ เพจอีปอบอี เวนไหนมา อีไหนขยี้ขย่อมาเนี่ยมึงมาดิ มึงอยากเจอของจริงไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วชีวิตนี้ผมแลกด้วยนี่อยู่แล้ว ผมแลกด้วยชีวิตอยู่แล้วชีวิตผมล้มลุกคลุกคลานมาแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วมาจากติดลบอยู่แล้ว ไม่ใช่มาจากติดศูนย์นะเนี่ยมาจากติดลบนะฉะนั้น อย่ามาวัดกับผมนะฮะเจ๋งกว่านี้ผมก็เจอมาแล้ว ไม่ขี้กะลามือผมหรอกแค่นี้ ผมเจอมาเยอะ ขึ้นศาลหมิ่นประมาทผมขึ้นเจอมา7 ครั้งเนี่ยผมรู้ยังไงผมยังยอมติดผมยังต้องติดคุกเลย ติดคุกก็เนี่ย4 ปี 16 เดือนเนี่ยจนมาต้องรอลงอาญาเนี่ยผมเนี่ยโดนอยู่เนี่ย คดีหมิ่นประมาทนี่ร้ายแรงมากยิ่งจริงยิ่งเจ็บอ่ะยิ่งจริงยิ่งใช่อ่ะมึงจะมาบอกว่ายิ่งจริงไม่ได้ยิ่งจริงยิ่งโดนนะครับ มา เอาให้เข็ดครับผมฟังดูหลายอย่างแล้ว ตะแบงโยนบาปโยนบาปให้หมดแล้วค่ายเขาเสียหายไหมล่ะ ค่ายเขาเสียหายไหมไม่ใช่เรื่องสนุกปากมึงนะ ไม่ใช่เรื่องสนุกปากนะเงินก็ได้ อะไรก็ได้ไปแล้ว ไม่พอใจทำไมไม่รับไม่ทำไมหรอวันนั้นอ่ะ มาแถนั่นแถนี่อีก มาขอความเป็นธรรมไม่รับความเป็นธรรมปกป้องมึงปกป้องอะไร ค่ายเขาเสียหายเนี่ย มันระดับไหนเนี่ยมันเป็นมูลค่าเท่าไหร่ อยากไปออกเหรออยากออกนักใช่ไหมรายการดังเนี่ยอยากออกใช่ไหม แหลมมาพ่อเหลาให้ บอกว่าจะไม่แล้วนะบอกว่าจะไม่แล้ว บอกว่าจะไม่เลยไม่อยากรังแกผู้หญิงนะเพศแม่ แต่มันเกินไป มันเกินไป มันโพดโพบักโมบักแตง เราไม่ได้แถนะเราไม่ได้แถนะลำไยเนี่ยยอมรับนะ ว่าได้ทำการนี้ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องผิดพลาดพลั้งเผลอเจตนาหรือพลั้งเผลอหรือ อะไรก็แล้วแต่ยอมรับชดใช้ค่าเสียหายไม่จบใช่ไหม ยอมรับ เราขับรถชนคนเราก็ ยอมรับ แล้วก็จ่ายค่าเสียหาย เราก็เสียค่าเสียหายนี่มันเราจ่ายค่าเสียหายเราตั้ง2 ล้านในข้อตกลงมันมีไงมันมีแล้วไปแถอีกเนี่ยต้องการอะไรอ่ะ ต้องการหิวแสงหรือต้องการเรียกเพิ่มเหรอ นะ ต้องดูนะทุกคนนะต้องดูนะโอเค อ๋อ ได้2 ล้านหนูไม่โอเค กับเรื่องที่เกิดขึ้นเอ้าแล้วตอนนั้นทำไมเซ็นรับเงิน2 ล้านใช้หมดบอกไม่โอเคกูจะบ้าตายมันอะไรเนี่ยมนุษย์ ได้2 ล้านบอกไม่โอเคมีหน้าล่ะแล้ววันนั้นแล้วเงิน2 ล้านนั้นเป็นไงล่ะแล้วเซ็นแล้ววันนี้ยอมรับวันนึงไม่ยอมรับหรือยังไงอะไรยังไง มันอะไรหรือยังไง ป้าพี่เม่นแบบไม่กลัวโดนฟ้องเลยเหรอ เมมหมดครับอันไหนที่มีชื่ออันไหนที่มีชื่อแล้วมีตัวตนนะโดนหมดครับ ในทาง ผมเนี่ย200,000ค่าปรับติดคุกผมไม่ยอมความทีเดียวจ่ายมาเลย200,000หาเงินซื้อแลมโบกินี่ขี่เหรียญแม่งจุยๆหาเงินซื้อซุปเปอร์คาร์ขี่เหรียญเนี่ยนะครับว่าจะไม่อยากเป็นความกับใครแล้วแต่ในเมื่อมัน บอลมันเข้าเท้า บอลมันเข้าเท้าเดี๋ยวฟ้องครับไม่มีปัญหาครับแคปไปเลยครับชาตรีมีสีฮะเดี๋ยวแคปไปเลยครับ แคปฟ้องเมมนี้ด้วยนะครับจัดให้หน่อยนะจัดให้หน่อย จัดให้หน่อยครับจัดไว้ให้เลย แคปให้เลยครับคนไหนแคปมาให้ผมนะครับผมจะให้ รางวัลนำแคปนะครับใครแคปคนไหนได้ผมฟ้องเสร็จคนนั้นมารับกับผมอีกคนละ50,000แคปไว้ให้ผมเฉยๆครับเดี๋ยวผมฟ้องหมิ่นประมาทได้มา200,000ผมให้50,000ได้มา150,000ผมให้50,000ได้มา100,000ผมให้50,000เลยทุกแคปนะครับทุกแคปชั่นที่ทำให้ผมเสื่อมเสียนะครับผม ให้แคปไว้เดี๋ยวผมฟ้องร้องคนนั้นแล้วจ่ายค่าเสียหายชดเชยผมแล้วนะครับผมให้คนละ50,000นะฮะสำหรับคนที่แคปไว้สำหรับประเด็นที่มีใครที่ กล่าวหานะครับค่ายไหทองคำนะครับกล่าวโทษก้าวไหทองคำหรือหมิ่นประมาทค่ายไหทองคำแคปไว้นะครับแคปไว้เลยนะครับสำหรับคนที่แคป นายอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมไปดูเองใน Facebook นะครับเดี๋ยวไปส่องหน้าเองนะครับแคปไว้แค่นั้นครับ คำพูดจาส่อเสียด ดูถูกเหยียดหยามนะครับแคปไว้ครับ สวัสดีและสวัสดี ใครที่แคปไว้นะครับผมที่โพสต์ไว้แล้วด่าค่ายด่าลำไยนะหลังจากนี้ทุกแคปชั่นที่มีชื่อนะครับของคนที่โพสต์นะครับผมก็ แคปไปเลยเดี๋ยวผมจะหาเงินใส่เรียนซื้อพอร์ตซื้อ เลมโบกินีมาขี่เรียนเสียได้หลายล้านอยู่เด้นะครับเสียได้หลายล้านอยู่ครับ สวัสดีและสวัสดีครับผม ยอมความให้แล้วปณีประนอมก็แล้ว ชดใช้ค่าเสียหายชดเชยค่าเสียหายให้แล้วก็ไม่แล้วนะครับถ้าไม่แล้วก็ต้องเจอครับ ก็ต้องเจอครับ
ดูเหมือนว่าในครั้งนี้นายห้างประจักษ์ชัยจะเดือดมากๆเลย ยืนยันว่าจะฟ้องแน่นอน 100 ล้านบาท เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องติดตามกันต่อไป